สวัสดีนะครับทุกท่านนะครับ สวัสดีนะครับ วันนี้วันจันทร์นะครับที่ 28 กันยายน 2563 นะครับ วันนี้นะครับ EP ที่ 4 เราจะมาคุยกันนะครับ เกี่ยวกับ ไทรอยด์นะครับ ไทรอยด์ที่เป็นนะครับคอพอกนะครับ และก็วิธีรักษาด้วยสมุนไพรนะครับ วันนี้นะครับเรามาคุยกันนะครับ ใครที่เป็นไทรอยด์บ้างนะครับ ลองคลำดูนะครับที่ ต้นคอนะครับ อาการของไทรอยด์คอพอกนะครับ ส่วนใหญ่นะครับไม่ก่อให้เกิดอาการนะครับ แต่จะเกิดขึ้น หากคอพอกนะครับยังคงเติบโตนะครับ ในความเป็นจริงนะครับ โรคคอพอกไทรอยด์ ขนาดเล็กนะครับ อาจตรวจพบได้โดยการตรวจคอ ของตัวของผู้ป่วยเองนะครับ เป็นประจำนะครับ หรือว่านะครับโดยการนะครับให้แพทย์นะครับหรือ ไปเอ็กซเรย์นะครับ คัดกรองบางประเภทหรือ จะสแกนนะครับด้วยเหตุผลอื่นๆนะครับ อาการนะครับจะเกิดขึ้นเมื่อคอพอกมีขนาดใหญ่นะครับ พอที่จะกดทับโครงสร้างอื่นๆในคอนะครับ คอหอย นะครับ ต่อมไทรอยด์ที่มีขนาดใหญ่มักก่อให้เกิดอาการอย่างเช่นนะครับ ก้อนนะครับที่คอนะครับ ความรู้สึกนะครับกดดันนะครับที่ไม่สบาย นะครับ ในท่อหายใจหลอดลมนะครับ ความรู้สึกเหมือนต้องกลืนอะไรบางอย่างนะครับ หรือ กลืนลำบากนะครับ การผลิตฮอร์โมนไทรอยด์ส่วนเกินนะครับ ซึ่งรวมถึงการสูญเสียน้ำหนักที่ไม่สามารถอธิบายได้เลยนะครับ คนที่แพ้ความร้อนนะครับ ก็อาการจะสั่นนะครับ แล้วก็ความวิตกกังวลใจนอนไม่หลับนะครับ อัตราการเต้นของหัวใจนะครับ รวดเร็วแล้วก็ผิดปกตินะครับ ใครที่เป็นไทรอยด์นะครับ ลองคลำดูนะครับ ที่คอจะรู้สึกนะครับได้ว่ามีไทรอยด์นะครับ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าคุณไปหาหมอแล้วหมอแนะนำให้ผ่าตัด และคุณไม่อยากที่จะผ่าตัดกลัวการสูญเสียเส้นเสียงหรืออันตรายอื่นๆตามมา ครับผมนะครับ ขอแนะนำนะครับ วันนี้สมุนไพร ของเรานะครับ เป็นสมุนไพรที่ดีนะครับ เป็นสมุนไพรบ้านๆนะครับ ที่สั่งซื้อไปทานแล้วก็หายมาหลายท่านแล้วนะครับ เราแนะนำนะครับ ต้องใช้เวลานะครับทานประมาณ 3 เดือน หรือว่า 3 ชุดถึงจะหายนะครับ ชุดหนึ่งก็ทานได้ 1 เดือนนะครับ เราขายอยู่ชุดละ 1,000 บาทนะครับ 3 ชุด 3 เดือนก็ 3,000 นะครับ ถ้าเก็บปลายทางก็บวกเพิ่ม 50 บาทนะครับ สนใจสั่งซื้อได้นะครับที่ 084 นะครับ 749 2667 นะครับ อย่าลืมนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับ สนใจสั่งซื้อได้ เดี๋ยวเจอกันที่ EP 5 นะครับ สวัสดีครับ